ติดแล้วพี่น้อง <laughs> ประกันก็ติด <laughs> มันแท้ ติดแล้วติดแล้ว <laughs> ผมมีลมก็ล้มเลย โอ้ยหอบแล้ว เบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวลงละ พอสิบนาที เจ้ามาเลย เหยียบตับเลยว่ะ มาทางไหนดูเนี่ย ใส่มาถึงสิบนาทีครับพี่น้อง ฝน ต้น โอ้ย เมื่อย ลูกมันบอกว่า ติดลูกซะบ่มึงอะ
ดูว่าเมียนะครับเอาเบิด
มานมานมาน มันมีขันจักแอเลยผมบินมาจากไหนดูเนี่ย
งามงามงาม
โอ้ขาแดงลาเลยวะ
เลือกฝาเนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ครับ
เอาผ่าวะเนี่ย ยืมผ่าออกก่อน เอาอุกอุกเลย
ตัวผู้ตัวผู้ นกกำลังหากิน โอ้มานอยู่
เห็นมัน
มานอยู่ลูกพี่ ตัวผู้ตัวผู้แข่งดี โอ้บักคู่อ้างบ่วะ
อ่าเดี๋ยวกูอังใส่
โอ้
ใส่ไรใส่ไร
ใส่
ใส่ข้อไหลดิเม็ดหน่อย
เต็ม
แข็งสั่นพร้อม
แข่งงามครับ
โอ้ห้องอุกอุกเลย อาจจะตัวผู้
ฟูตัวผู้ ฟูอยู่ครับ ห้อง
กินอีกินน้ำมาเลยนี่ น้ำ
ขึ้นเร็วมาเลยเนาะ
โอ้แข็งสั่นดี แข็งง่ายแข็งสั่น
เต็มเต็ม เอาปล่อย จับไป
โอ้ สวยสวย
ไหน นับหางดู นับหางหางให้กระเจ้าฟังดู
โอ้ นกมันไทยขน
ให้คนบ่
คนน่ะ
คนหางรุดตีกันเลยนี่
โอ้บัวแต้ม บัวแต้ม
ว่าเต็มบ่
อืม
ใส่ใส่พี่น้อง้ดูด้วย
โอ ข้ามยันตูดเลย
โอ้ สีคำ
หนึ่งสองสาม
มือบังมือบัง มือบังไม่เห็นคำ <laughs> ยกคำ
ข้ามยันตูด
คำ จดตัวแล้วพี่
อืม
โอ้
ไก่เคียง หนึ่ง สองสาม
นกไทยคนครับ
อืม สี่ห้า หก เจ็ดแปด ไหว โอ้ถ่ายคนอยู่พี่ข้างหลัง
ให้คุณ
นับอะไรหรอก มันไม่เก็บคน
เก็บเป็นยังไง
โอ้
ทีวะ
ทียิบ โอเคโอเคเอาได้เก็บ
เก็บ
มาหน่อย
หนึ่งแต้มครับวันนี้ ขันกับติดนะครับลูกพี่
เอาเอารอกันเดี๋ยวใจกัน
ครัว
เอาเอา
พวกครูครับนกไหม <laughs> ขันกับว่าขันนะครับ นกไหม
ย่านสั้นกี่
นกป่าก็ยังว่าสู้หรอก
อยู่บ้านเอาดี
ป่าเอาดีแต่ว่า ออกป่าว่าสู้นกป่ากับบักขันพร้อม อ๋อซ้ำนี่ละ พี่น้อง
จบข่าว
จบคลิปวันนี้